สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจราคาคุยผมเก่งมิดฟิลด์กลับมารับหน้าที่เช่นเคย ในค่ำคืนนี้วันศุกร์แบบนี้เรียกได้ว่ามาเปิดหัวฟุตบอลในสุดสัปดาห์นี้กันเลย กับค่ำคืนวันศุกร์ที่มีฟุตบอลยุโรปลงเตะกันเช่นเคย โดยหนึ่งตัวที่ผมคัดมาเน้นๆในวันนี้ไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นการพบกันระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซย์เปิดบ้านพบกับทีมรองจ่าฝูงอย่างลีลล์โดยคู่ที่จะเตะกันในเวลา 02:45 ตามเวลาบ้านเรา สถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีม โอลิมปิกมาร์กเซย์พวกเขาร่วงมาอยู่ที่ 7 ของตารางคะแนน เก็บชัยชนะไม่ได้มาเกือบ 10 เกม แต่ในเกมล่าสุด พวกเขาเก็บชัยชนะได้แล้วโดยการบุกไปเอาชนะก๊องมา 1-0 ทำให้สภาพจิตใจความคึกคักในทีมเริ่มกลับมาเหมือนเดิม ส่วนทางด้านลีลล์ ปีนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเล่นด้วยระบบทีมจริงๆ ฟอร์มดีเหลือเกิน เก็บชัยชนะได้เป็นกอบเป็นกำ โดยรั้งรองจ่าฝูงอยู่ตามทางด้านจ่าฝูงอย่างเปแอสเชอยู่ 13 คะแนน แต่ดูแล้วคู่นี้ค่อนข้างสูสีเป็นอย่างมาก แต่โอลิมปิกมาร์กเซย์ได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอล โดยมีเทรนเนอร์อย่างลูดี้กาเซีย ในเกมนี้ความพร้อมตัวผู้เล่นของโอลิมปิกมาร์กเซย์จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอย่างอาดิลรามี่ที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาและลุยกุสตาโวมิดฟิลด์ชาวบราซิลที่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนเกมรุก น่าจะอยู่กันครบทั้งฟริยองโตแวง ดิมิทรีปาเยต ลูคัสโอคัมโปส และวาแลงแช็กแมง โดยในเกมนี้โอลิมปิกมาร์กเซย์เป็นต่ออยู่นิดหน่อย ผมเชื่อว่าลูกทีมของลูดี้กาเซียจะทำได้ดีกว่าลีลล์ดูแล้วเกมนี้โอลิมปิกมาร์กเซย์น่าจะเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งตัวที่ผมคัดมาเน้นๆในวันนี้ ชี้ชัดไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์กเซย์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ